หลบพ่อ วันนี้เราจะไปเล่นสกูตเตอร์และสเก็ตบอร์ดนะครับ
ดูน้องผิงน้องผิงโอ้โหเก่งไหมเก่งไหมเก่งไหม
เก่งนะ
ผิงมาเลยผิงแล้วตรงตรงผิง
เปิ้ลใจอ่ะ
นะ มาลูกชมวีลูกแล้ว
ก็แต่เปิ้ลอยู่ไหน
ทางนี้ตรงนี้อย่างนี้ลูก เลยมา
ก็แปเปิ้ลอยู่ไหน ก็แปเปิ้ลอยู่ไหน เบียบเหนียว
ผิง ไหวไหมลูก
เหนียว
ตรงๆนะลูกนะ
มาด้วย
ไปแล้วน้องผิงไปแล้วน้องผิงตามไปลูก ตามพี่ปาไปน้องผิงแล้ว สู้ๆลูก
ใช่ค่ะ
สองสาม น้องไปแล้ว
กินกัน
ดูน้องผิงเล่นก่อน ขี่สองอันเลยลูกเหรอ โอ้โห คนเดียวสองอันเลยอ่ะเดินมาลูกเดินมาเดินมา มาเลยลูก
อันไปก่อนเลย
เร็ว
ไปก่อนเลยผิง
ผิงมา สู้เขาลูกผิงอันสู้เขาลูก เปาต่อให้น้องหน่อยสิ
ชนะ
ผิงเลยลูกเร็ว ผิงมาเร็ว
ไม่หมดเหรอ
มาเร็วลูก
ไม่ถึงเส้นชัยเหรอ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ผิงมาลูกแล้ว
โอ้ถึงเส้นชัยยัง
มาลูกแล้วจะถึงบ้านแล้วครับ ผิงอันสู้สู้ผิงอัน เอาผิงพี่เปาแซงแล้วนะ มาลูกแล้วจะถึงบ้านแล้วลูก
จากพอจำจ้าจะโหลด
ฮะ
พอจำจ้า
อะไรลูกเร็ว
จะโหลด
สู้เขา
โอ้ย
ถนัดไหมอ่ะ
มันจะตก
เหรอ
มันเป็นของเด็กทำไมมันขับไปซื้อมาซื้อมา
เอาเด็กๆลูกก็ขับอยู่นะเนี่ย
โอ้
ไหวไหมลูก มาเรียทำยังไงลูกสเก็ตบอร์ดเล่นยังไงลูกอย่างนี้เหรอ ไหนเดินยังไงลูกเดินยังไงสเก็ตบอร์ดลูก โอ้โหระวังนะระวังนะ ระวังนะผิงอันลูก ยืนตรงกลางลูกอย่างนั้นเหรอ กริบกริบเหรอกริบกริบเหรอ อย่างนี้นะ ไปแล้วลูกมาแล้วกริบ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 
แต่ว่ามันไฟไม่งอ
เราไปไม่ได้ลูกเหรอ
ต้นจีไป
ต้องถีบแล้วเหรอโอเคไหนลองถีบสิทำได้ไหม
จะไม่น่าเป็นอายุตำบล
โอเคครับลูก อัน ผิงอันไปถึงไหนแล้วฝึกเล่นเนี่ย เป็นไงบ้างผิงอัน
ก็เป็นได้เกือบจุด
เกือบตกแล้วลูกเหรอไหนเมื่อกี้ฝึกไปถึงไหนลูกไหนทำมาพ่อดูสิ
แบบนี้
แบบนั้นเลยเหรอ โอเค
แต่ว่าเป็นอันนี้ที่น่าเกือบจุด
เกือบตกเลยเหรอ
ไปด้วย
มาค่อยๆกระดึบมาลูกค่อยๆกระดึบมาลูก กระดึบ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  มาแล้วมาแล้ว
ไปไม่ได้
เรือลูกเหรอพี่ปาไปแล้วพี่ปาไปแล้วพี่ปาไปแล้ว
เราจะยากจังเลย
พี่ปาไปแล้วอ้าวพี่ปา
มันเร็วเกินอ่ะ
เร็วเกินเหรอลูก
พ่อจ๋าจะแจกยาจังเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่ปาไปแล้ว ไปอีกลูกได้แค่นี้เหรอ อุ้ย <laughs> ทำท่าอะไรเนี่ย ฮะ
ไปไม่ได้อ่ะ
อันนี้ท่าใหม่เลยลูก
ไปได้แล้ว
ค่อยๆไปนี่เหรอ ฮะ
แต่อาจจะถอยหลังเลยอ่ะ
เหรอ
โอ๊ย
เดี๋ยวไปอย่างนี้ไปยังไงไปนั่ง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 ได้ไหมลูกนั่งไปอ่ะไปยังไงนั่งเวลานั่งอ่ะ
จะยกทำไมเนี่ย
ท่านี้เหรอลูกเหรอ อย่างนี้เหรอลูกเหรอ
พ่อคิดออกแล้วพ่อ
ยังไงครับ
สู้สีชื่อมันได้กดแล้วก็แค่จะยืนแบบนี้แล้วพ่อก็ลากไปอ่ะ
อ๋อได้เดี๋ยวพ่อเอาเชือกให้นะเป็นเอง เอาอย่างลูกมาตรงตัวดีนะระวังล้มระวังล้มระวังล้ม ยืนได้ไหมยืนได้ไหมยืนได้ไหมอุ้ยชนกันแล้วรถชนรถชน รถชนรถชน เปล่าเลี้ยวเดี๋ยวลูกเลี้ยวได้ไหมลูกเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อย โอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว
พูด
บึ้นบึ้นเร็ว เลี้ยวหน่อยลูกเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยเนี่ย
พ่อคิดออกแล้วพ่อดึงหน่อย โอ้ยออกไปแบบนี้เลย
อย่างนี้แหละลูกมา ปล่อยดีๆนะลูกนะ
ไป
สนุกไหมลูกสนุกไหมเนี่ย
ดู
พ่อเหนื่อยแล้วนี่
เรือขยะ
เลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อย เลี้ยวเดี๋ยวลูก โอเค
เปียวหัว โอ้ยพ่อทำไมมึง
จะรอดไหมลูก
เฮ้ยทำไมจิ๋วของแม่มันเบาอ่ะ
เหรอมา
เนี่ยปุ้ม
อ่ะผิงพร้อมไหมลูก
พ่อเฉยๆทำไมมันปุ้มแบบเนี้ย
ผิงอันไปแล้วนะลูกมาแล้วไปแล้วลูก โอ้โหนิ่งมากอ่ะนิ่งมาก ผิงอันนิ่งมากลูก ยิ้มด้วยโอ้โห เข้าป่าแล้ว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 เดี๋ยวพ่อเลี้ยวก่อน เลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนโอ้ โอ้โหพี่ไอ้แข็งแรงมากลูกไปตรงลูกตรงแล้วไปอีกไปอีกไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกลูก ไปเรื่อยลูกไปเรื่อย
เท้าดู
เดินตามพ่อมาเลยลูก
ไปไหนอ่ะ
ดูลูกผิงแข็งแรงมาดูสิ โอ้โหแข็งแรงมากลูก
ต้องความเร็ว
เพิ่มความเร็วด้วยเหรอ ลูกมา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  เร็
ไปแล้วป้า
ว เอาตรงๆลูกตรงๆเร็วได้แค่นี้อะลูก
ไปเลย พี่ไปแล้วป้า เนี่ย
เอาตรงๆลูกตรงๆลูกตรงๆแล้วผิง
ป้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยน้องตก <laughs> มามามา อ้าวเข้ามากันแล้วลูกโอ้ยน้องหล่นอีกแล้ว ลุยมาลูกระวังชนกันลูกระวังล้ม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 ล้มอีกแล้ว พร้อมยัง ลุย
เป็นตัวจับ
พี่ไอ้โบขับเลยลูกเหรอนางโอ้โห
หยุด
อยู่ทำไมอ่ะ
เดี๋ยว ว่าเป็นเยอะอีกอ่ะ
โอ้ไม่เดี๋ยวพ่อดึงพ่อจับเองลูกพ่อมาช้าๆลูก
จับน้อง
ปลอดภัยปลอดภัย ปลอดภัยแน่นอนกอดกันไว้กอดกันไว้ลูก
ช่วยช่วยช่วย
ระวังล้ม <laughs> พี่กระตกแล้ว มาบ้านกันลูกมามามา สนุกไหมลูกเพลินเลยนะพิงนะ โอ้โห ผิงอันเพลินมากอ่ะ ผิงอันเรียกสองอันเลยลูกเหรอ
พี่ขึ้น เอามาเข้า
มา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 ลูกมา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 
โอ้
อุ้ยเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ระวังเปล่า ระวัง โอ้โหเล่นอย่างนี้เลยลูกเหรอ
เจ้าอี้มันนอนเด็กก็เป็นอะไรชื่อเป็นก็แต่นะเจ้าเป็นอันเอาเจ้าอี้มานอน
พ่อถ่ายนี่หน่อย
นะเจ้าเป็นอันจำเป็น
เหรอลูกเหรอ
เจ้าเป็นอันเอาได้นะเจ้าเป็นอันเอาฝัน
ถ่ายนี่หน่อย
ไหนทำไงผิงการทำมาพ่อดูสิ
พ่อครับถ่ายไม่ต้องใช้ถึงอัน
เดี๋ยวพ่อดูน้องขึ้นกับผิงดูน้องผิงทำ อ๋ออย่างนั้นไหนลูกเหรอ อ๋อพี่อันขึ้นเป็นนี่
ลองดูสิ ฮึบ
ระวังตกนะลูก สนุกไหมลูก <laughs> อะ
เลย
อะไรนะลูก
แรง
ไม่เอาอันตรายแค่นี้ก็พอ
แม่ก็ทำแรงๆเสียก็ไม่ตก
ฮะ
แม่ก็ทำแรงๆเสียก็ไม่ตกเปาด้วย
เหรอ
แรงๆสิ
นี่แรงพอไหม
ให้มัน เนี่ยเท่านี้
อุ้ยสูงไปนะ อีกอันกลัวไหมลูก นี่แรงแล้วนะเนี่ย สนุกไหมลูก โอ้ยระวังตกจับไว้ด้วย อั่งเปาจับไว้ด้วยลูก ดูน้องผิงอันเนี่ยน้องตัวเองจับไปเลย เห็นคาเฟ่ไหมคาเฟ่มองอยู่อ่ะ ครับลูก
ไม่เอาที่มันเบาๆหน่อยเจ็บ
เอาเบาๆใช่ไหมสรุป
ไม่10,000อ่ะ
ไกวเลยลูกไกวเลยผิงระวังผิงเกาะไปลูกผิงเกาะหน่อย
ดึงเลย แรง นี่ไหม
อย่าแรงมากนะลูกนะเดี๋ยวน้องตก
ใจมันเบา
น้องเป็นเบบีอยู่
ให้มันอยู่ตัวอะไร
เรือเต้น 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 เรือเต้น
สนุกพี่ผิงอัน
โอ้ยหมดแรง
มดแดงลูกเหรอ แล้วยังไงผิงอัน
จะช่วยนะจะช่วยไหม อยากยืน
เหรอลูกเหรอ
อยากยืน
ไม่นี่นะพี่ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
จ้าจ้า
กดไลค์ด้วยนะคะ
กดไลค์ด้วยจ้าจ้า
งานมานี่ พี่ อยากรู้ไหม ไม่ต้องพี่มานี่
ไม่เป็นไรอะลูก
เบบี้โย
คอฟฟี่ คอฟฟี่
เอปปี้
คอฟฟี่
น่ารัก เอปปี้ไปปู
ดูคอฟฟี่ดิคอฟฟี่
จับปี
จับปี
คอปโป
จับปี
เดี๋ยวมานี่หน่อยพี่มานี่